สีเข้มข้นมาก อันนี้คือถั่ว ยังไม่ได้กลิ่นความเป็นสาหร่ายเลย ตั้งแต่ตีมาแล้วก็ตั้งแต่ดื่มเนี่ยก็รู้สึกว่ายังเป็นถั่วอยู่ ครีมมี่ ถั่ว อร่อย สดชื่นมาก นี่ขนาดชงกับน้ำเปล่านะ